สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Tutumaimai ohio กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราก็อยู่กันในเกม Battle Cat กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสุ่มตู้กาชาแมวแรตู้นี้นะครับ เป็นตู้ Epic Festival นะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับโดโจก็มีเกี่ยวกับพวกด่านใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นพวกด่าน แชมเปี้ยนชิพนะครับ ก็ให้ไปก็แนะนำให้ไปเล่นเลยนะครับ เพราะว่าของโคตรดีนะครับ เพราะว่า reward นะ reward มันดีมากนะครับ หรือแบบถ้าจะไม่ผิดนะครับถ้าน่าถ้าเป็นชั้นห้าน่าจะให้เป็นตั๋วแพลตินัมหรือเปล่าครับเป็นนึงนะครับเนี่ยครับด่านนี้ให้ตั๋วแพลตินัมนะครับ แล้วให้ตั๋วแมว rare เยอะด้วยนะครับ ส่วนเป็นตู้แมวแบบธรรมดานะครับ ที่ใช้ตั๋วสีเทาก็ให้เยอะมากนะครับ ได้มาประมาณ แปดสิบ อันนะครับ อันนี้ก็คือมีเก็บเองแล้วก็ได้ได้ได้มาจากด่านแชมเปี้ยนชิพนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยากจะได้แคสลี่ดำนะครับอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นก็ขอเป็นตัวดีๆก็ได้นะครับแต่เป็นตัวตัวไหนก็ได้นะครับอุ้ยมีเยอะเลยนะครับ แล้วเราก็ไปสุ่มกันเลยนะครับผมจะใช้เนี่ยสิบครั้งไปเลยทำสิบเอ็ดครั้งนะครับดูเลยครับว่าผมจะได้อะไรไหมครับ ตัวแรกได้แลนะครับ แลเบอร์แลอุ้ย ได้แมวเป็ดขั้นแรกนะครับ โอ้ยเกลือนะครับแล้วตู้ถัดมาแล้วครับโอ้ยมาดูกันเลยนะครับว่า สี่สิบโลเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี่มันจริงหรือเค้กครับเนี่ยอุ้ยคินทาโร่แล้วครับเนี่ยอุ้ยแต่ผมอยากได้แคสลี่ครับ อยากได้พวกตู้ Epic Festival นะครับอืมแล้วมาเถื่อเซตอุ้ยได้อูเบอร์ครับโอ้โหโคตรๆครับอุ้ยตัวตบเอเลี่ยนครับใช่ไหมเอเลี่ยนนะครับยามียามีนะครับ อยากได้ชุดดำครับ please please ขอขอเถอะครับ อยากได้ครับ อยากได้ครับ นี่ก็เหลือยี่สิบโลแล้วนะครับ ก็ใช้เป็นหนึ่งก็เหลือยี่สิบพอดีเลยนะครับ เวียด อยากได้ครับ อยากได้เคสลี่มืดครับ <laughs> Uber rare เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่เก้า เก้าเปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับเนี่ย วิตัวดีครับ เฮ้ย Uber ตัวดีเอา โหตัวเดิมครับ ผมผมมีแล้วครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ please ออกเถอะ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <laughs> ไม่ก็เอา ศูนย์จุดสาม มาก็ได้ <laughs> โอ้โห สามโลแล้วครับ โอ้ย สองโลแล้วครับ โอ้โห โลสุดท้ายครับ ขอร้อง ขอร้อง อยากได้แคสซี่ชุดดำครับ น้องครับ อยากได้ครับ อยากได้ครับ please โอ้โห ไม่ออกครับ เกลือมากครับ แต่มัน มันก็ไม่ได้เกลือแล้ว คือมันเป็น สี่สิบ ที่คุ้มอยู่นะครับเนี่ย นี่นะครับ แล้วนี่ นี่คือ Uber ที่ผมนั้นได้มานะครับ อันนี้ใช้ไปเลยแล้วกันนะครับ ใช้เลยครับ ใช้เลยครับ นี่ด้วยครับ ใช้เลยครับ โอ้โห ยามี มาแค่แบ็คโฮ ลำตัวไม่มาด้วย อุ้ย เห็นว่าตัวนี้มันดีนะครับ นี่ก็หมดแล้วนะครับ ก็ แลกเลยแล้วกันนะครับ ถ้าแลกเป็น เอ็ก พี ได้เท่าไหร่เนี่ย หุย สิบล้าน โอ้โห แล้วตอนแรกเป็น เอ็น พี อ่ะ สามร้อย โอ้โห คิดนานเลยนะเนี่ย จะเอาอันไหนดี แล้วเป็น Uber เนี่ย อัพ สามสิบ เต็มมันก็เสียไปหกล้านก็เอา เอ็น พี แล้วนะครับ Uber ตัวใหม่ครับ โอ้โห massive damage ด้วยครับ โอ้โห เทพ ชะลอฝ่าฟันป่าเถื่อน พื้นที่ระยะไกล ถัดมาครับ อะไรมาเธออาเซตอุ้ย โอเคอืมเชื่อโจมตีเสริมแกร่งพื้นที่ แรงขึ้นต่อเมื่อยักษ์โอเค โอ้ย ยามี <laughs> แล้วก็ หมดแล้วนะครับเออใช่ครับผมลืมผมลืมแมวนี่ไปแล้วครับ ผมลืมแมว แมวเปรถไปนะครับ อุ้ย มหาศาลเลยครับ ผมได้ เอ็น พี มาเยอะแบบนี้ผมคิดมากเลยนะครับเนี่ย ผมจะเอาไหนดีครับเนี่ยผมคิดไม่ออกแล้วตอนนี้นะครับ เอาให้กับแคสให้กับแคนแคนไปเลยกันครับ เอาไปหน่อยแล้วกันครับอืม ลดราคาไปด้วยแล้วกันครับมันจะได้คุ้มๆนะครับ คลื่นเอาไปแล้วครับคลื่นนะครับ ผมว่าผมเหลือ เอ็น พี ไปแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า ผมต้องผมต้องคิดอีกนานเลยครับว่าจะเอาไปอัพใส่ให้แมวตัวไหนนะครับเพราะว่า มันมีแมวดีๆหลายตัวเลยนะครับก็ ต้อง ต้องหาแมวดีๆที่สุดตัวหนึ่งนะครับเพื่ออัพ เอ็น พี นะครับ อัพให้กับแมวซอมบี้หน่อยแล้วกันนะครับ ครับป้องกันด้วยครับ ก็สำหรับแมวโอเวอร์ที่ได้มานะครับก็จะลองมา test damage เลยนะครับ อันนี้คือทั้งหมดนี่คือเลเวลหนึ่งนะครับอันนี้คือตัวแรกเลยนะครับ ก็คือคาซาจิโซะนะครับ หนึ่งพันนะครับ แตกแล้วนะครับต่อมาก็เป็น คินทาโร่นะครับ อุ้ย อุ้ยเอาไม่ได้เอาแมวแมวเป็ดอะลองแมวเป็ดนะครับ โอ้โหแมวเป็ด ถัดมาก็จะเป็นยามีนะครับ อุ้ย skill โอเคโอเคเลยนะครับ ตีสามฮิตนะครับ damage เก้าพันนะครับถัดมาเลยนะครับก็จะเป็น ไลมาเธอร์อาเซตนะครับ โอเคนะครับ นี่เลยครับอุ้ย โอ้โจมตีระยะไกลนะครับก็ โดนฮิตนะครับ อันนี้ก็คือแบบ มันมีคูณสองเลยครับแปลว่า แปลว่าเลือดนั้น น้อยกว่าห้าสิบแล้วนะครับ นะผมก็จะลองดู damage เลยแล้วกันนะครับถ้า ถ้าโจมตีเราเนี่ยผมจะลองเอาไปหารสองนะครับ คือเลือดของฐานก็คือ เก้าหมื่นแปดพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ก็ damage ถ้าเป็น damage โดยที่ยังไม่มีคูณสองก็จะเป็น หก หกร้อย หกร้อยหกสิบหกนะครับ โอ้ ไม่ได้เออหกร้อยห้าสิบหกนะครับ โอ้ก็ โอเคครับก็ก็ดีอยู่ครับ รถไฟชนไปเลย อุ้ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe หรือกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะแสดงความคิดเห็นก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอพอไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ